แล้วก็ไปเห็นข่าวพระทำนา เออข่าวบิณฑบาตเที่ยงคืนข่าวพระทำนาข่าวทำนาเลี้ยงหมาข่าวทำนาเลี้ยงพระเนน ทำนาเลี้ยงพระเนนอยู่ทางสุโขทัย ข่าวทำนาเลี้ยงหมาแถวนนทบุรี ข่าว อะไรล่ะโจ๊ะพึมพึมของพระก็มี ป๊อกตึงตึงอะไรพระ แลเลยอะไร โอ้ คิดไปคิดมาโอ้ยจะทำยังไงความ ความคิดกระตุ้นเพื่อจะพูดนี่น้อยลงน้อยลง ขี้ค้านที่จะพูด เพราะ มันไปอย่างนั้นหมดแล้วแม่มีแต่วัด Samyaek นี่ไม่เหลืออยู่นี่แม่ เออมีมีมหามีอะไรเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อะไรเนี่ยอยู่วัด ที่ไหนก็ไม่รู้เขาโทรมาแจ้ง ท่านกำลังเปลี่ยนแปลงจะทำเป็นแบบนี้ แต่มันมันก็ไม่ง่ายว่างั้นนะได้ยินว่าไม่ง่าย ได้บ่ แล้วพระองค์นั้นก็พูดบอกหลานคนที่โทรมาเนี่ย บอกว่าไม่ใช่เล่นๆนั่นน่ะ มีความรู้พระธรรมวินัยทั่วถึง และมีฤทธิ์กว่าพระสงฆ์ทั้งปวงด้วยว่าเอ๊ะ ตรงนี้ไม่รับนะว่ะ มันไม่ใช่แล้วว่ะ เอาทำไมท่านพูดปะนั้นเหรอว่ะโอ้หลวงหน้าผมพูดอย่างนั้นแล้วว่ะเออเอา ไม่มีใครเลิศเท่าท่านเอา ยอดที่สุดเลยกูกำลังเปลี่ยนแปลงไปตามท่าน เอออ่ะกำลังเปลี่ยนแปลง ก็ได้ ก็ไม่ว่าอะไร คือก็ไม่ค่อยเชื่อละเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงมาเป็นอย่างนี้ ยากมาก อาตมาถูกปืนจิ้มพุงเลยนะแถวนี้ แต่อาตมาไม่ใช่คนจะหนีใคร แน่ถึงขั้นนั้นจึงทำได้ ทำแบบนี้ และแน่หลายๆอย่าง แน่จนต้องมาท้าทายพระเถระทั้งหลาย หากว่าข้าพเจ้าผิดจริงก็เปิดเวทีขึ้น ขายหน้าข้าพเจ้าเลยสิ เงียบเหมือนเป่าสาก เอ๊ะเป่าสากยังได้ยินเสียงลมฟู่ฟู่นะ ตอนนี้เงียบเหมือนไม่ได้เป่าอะไรเลย คำท้านั้นยังเปิดท้าไว้สม่ำเสมอ รอท่านเหล่านั้นตั้งศาลสงฆ์แล้วเอาเราไป ถ้าไม่ตั้งพวกเราก็ทำเกมหนักขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อตั้งศาสนาขึ้นเพราะศาสนา สั่นคลอนเสียหายมากใครใครคิดเหมือนกันไหม
เหมือนกันครับ
เอาเหมือนกันแล้วมาวัดทำไม ก็รีบไปทำงานสิ รีบไปหาเรื่องจังหวัดโน่นจังหวัดนี่หาเรื่องไปหลายๆจังหวัดเข้า แต่หาเรื่องให้ถูกหลักนะอย่าหาเรื่องแบบบักอ้วนน้ำหนาวนะ อันนั้นหาเรื่องไม่เป็น หาเรื่องคือเอาตัวเองไปหานะ อย่าเอาคนอื่นไปหา ไม่ใช่ดันหลังให้คนอื่นไป มาเลยใครแน่มาเลยแล้วดันคนอื่นไปอย่างเงี้ยไม่เอา ยืนจำกล้าขึ้นเลยข้าพเจ้านี้แหละ ชื่อนายนั่นนางนี้ พร้อมที่จะเปิดเผยพระธรรมวินัย กล่าวขึ้นเองทีนี้ ผิดถูกแบบไหนซัดขึ้นเลย อันนี้ก็โอ้ย อย่างนั้นแหละ <laughs> คนวัดสามแยกศึกษาน้อย คน มีความเมตตา จะทำอะไรก็เลย ยาก ฉะนั้นศาสนาที่เมตตาสูงๆดังพระศาสนาพุทธนี่ จึงอยู่ได้ไม่เกินแสนปีสักรุ่นเลย ใครใครเชื่อไหม จากพระพุทธเจ้าตายเนี่ย ไปในอนาคตหลังจากตาย ไม่เกินแสนปี ของพวกเรานี้ ไปสิ้นสุดอยู่ประมาณ ห้าพัน ปี ต่างจากบางองค์อยู่ เก้าหมื่นห้าพัน ปี แต่พระองค์สอนฉลาดมาก สอนทั้งหมดเลยนะ พระนี่ยืนยังไงเดินยังไงนั่งยังไง ฉันยังไงขบเคี้ยวแบบไหนกินยังไง ดังกรอบกรอบแก๊บแก๊บบังคับไว้ทั้งหมด ไม่ให้มี ไม่ใช่อย่างนี้นะ อย่างเงี้ยไม่ได้ เคี้ยวอะไรให้มันดังกรอบกรอบกรอบไม่ได้ อันใดมีเสียงดังจะต้องระมัดระวัง เคี้ยวให้ มีจังหวะที่ไม่ไปกวนครอบครอบครอบไปกวนหูอื่น เป็นอาการไม่สำรวม แล้วสอนเรื่องไม่สำรวมป่านนั้น ว่ามีโทษทำไมท่านทำ over action อันนั้นเขาเรียกว่ากวน การกวนก็ต้อง ทำให้เป็นเหมือนกวนกวนจนตื่นตัวกวนไม่ตื่นตัวไม่ไม่เรียกว่ากวน กวนไม่มีใครสะดุ้งมานี่ไม่เรียกว่ากวน เนาะ มันต้องกวนจนสะดุ้ง กวนสะดุ้งแล้วเขาจะได้หันมาดูถูกไหม พอหันมาดูแล้วก็เขาจะได้รู้จักทีนี้ คนที่หันมาดูรู้เรื่องว่าเป็นใครปั๊บหยุดทันที พวกหนึ่ง คนที่หันมาดูรู้เรื่องแล้ว แย่ผู้อื่นให้ไปจัดการนี่อีกพวกหนึ่ง คนบางพวกที่นี่กลุ่มอีกที่สาม ดูแล้วด่าเลยยังไม่ทันถาม ด่าได้สามวัน เพื่อนไปชวนเปิดเข้าไปดูดีๆสิ เปิดเข้าไปเห็นปั๊บก็ด่าก่อน อ่านข้อมูลไปอ่านข้อมูลไปเรื่อยๆเริ่มมึนหัวทีนี้ เฮ้ยมึงว่ากูด่าผิดไหม ผิดหรือไม่ผิดมึงอย่าเพิ่งคิดมึงอ่านไปก่อน ฟังไปก่อน เปิดฟังเปิดอ่าน สุดท้ายโอ้ยด่าหลวงปู่ไปเยอะเลยครับว่าเป็นตัวหนังสือเรียงเป็นแถว <laughs> ขอขมาด้วยนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปตลอดชีวิตขอเป็นลูกศิษย์ อะไรเขาว่ามาเนี่ยอ่านดูก็เห็นใช่ไหมล่ะพากันเห็นหลายคนหรือไม่ได้ดู ดูกันไหม ก็ไปดู แล้วโทรมาที่นี่ ท่านครับ ผมยังไม่กล้าไปวัดนะครับ ยังไม่กล้ารับการขายหน้าเพราะไป อย่าไปขอขมาต่อหน้าแต่ผมไม่เคยด่าท่านต่อหน้าผมต้องทำยังไงเออก็ขอขมาอยู่นั่นแหละวะ โดยที่เราไม่ต้องได้ยินก็ได้วะขอไปแล้วครับวะ ท่านได้ยินไหมคนที่ด่าท่านไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นั่นน่ะ ไม่ได้ยินแล้วแต่ก็ทราบว่ามีคนด่าเยอะแยะ ผมแหละคนหนึ่งวะ <laughs> เออ ขอขมามากๆนะครับตั้งแต่นี้ต่อไปผมจะไม่ด่าพระอย่างท่านเด็ดขาดนี่นี่นี่มันต้องดูให้ดีนะวะไอ้ท่าทางที่แสดงออกอย่างนั้นเหมือนเราวันนั้นน่ะไอ้เลวและยำหมามีเยอะแยะนะเว้ยวะ เอ้าเหลือวะ อันนั้นแค่ยี่สิบกว่านาทีของเรานั่น เอาตั้งไว้เป็น แรงกระตุ้น แต่ถ้าพระไหนมันทำอยู่อย่างนั้นเป็นประจำมันเป็นโทษนะเว้ยวะ อธิบายให้เขาฟัง เอ้าเหลือวะ ผมนึกว่าพระทำอย่างนั้นได้บ้าที่เดินท่านก็สอนเอาไว้นั่งท่านก็สอนเอาไว้คุมผ้าท่านก็สอนเอาไว้ จะก้าวขาขึ้นสูงอย่างนั้นท่านไม่ได้มีให้ แต่เราที่ทำน่ะเราเป็นคนไม่กลัวอาบัติหนึ่ง และเราเป็นคน ไม่ตื่นตกใจต่อคนที่จะมาทำร้ายเราด้วยประการต่างๆหนึ่ง เพื่อประโยชน์กระตุ้นวงการสงฆ์ไทยที่อ่อนแอ ไม่สามารถที่จะจัดการเรื่องต่างๆได้ ผู้ปกครองสงฆ์ในประเทศไทยพระเถระทั้งหมด ที่เป็นฝ่ายปกครองอ่อนแอมาก พระในเขตของตนก็แก้ไขไม่ได้ เราจึงอยากให้เขามาแก้ไขเราเป็นอันดับแรกจะได้ เป็นพื้นฐานที่จะได้แก้ไของค์อื่นต่อไป โอ้ยถ้าอย่างนี้แล้วผมว่าไม่มีใครเข้าไปแก้ไขท่านหรอกว่ะ เอา คือมาสอบมาสวนเอาออกไปว่าอะไรมันผิดนะ ท่านจะว่ายังไงก็ตามผมว่าไม่มีใครเข้าไป ผมว่าเขาไม่นัดท่านออกมาหรอกว่ะ ท่านมีวิธีทำอันอื่นอีกไหมวะ แล้วเมื่อไม่กี่วันไม่รู้ใครแจ้งข่าวเข้ามาขอให้ท่าน overaction ใหม่อีกรอบมันมันสามันสางซาลงไปบ้างแล้วเอาอะไรอีก overaction มัน มัน แสดงท่าทางเกินไปมัน มันทำบ่อยไม่ดี ต้องดูก่อนว่าทำแล้วเกิดประโยชน์อะไร หากทำออกไปแล้วก็ เสียหายไม่ดีนะ
หลวงปู่คะ หนูเคยดูทีวี แล้วเห็นทีวีเขาไอ้นั่นน่ะ
เอ็กซ์ไซส์หลวงปู่เอ็กซ์ไซส์
อะไรนะ
ข่าวหลวงปู่เอ็กซ์ไซส์ในทีวี
อ๋อทำไมอ่ะ
เคยดูแล้วคิดว่าหลวงปู่เป็นแบบนั้น <laughs> เป็นที่ในโทรทัศน์น่ะ
เอาอันนั้นก็เป็นเป็นอยู่ยี่สิบสี่นาที
เคยเคยตำหนิอะเจ้าค่ะ
เคยตำหนิค่ะ
อ๋อเหรอ แล้วตำหนิไปทำไงอ่า
ขอขมาค่ะ ขอขอขมาด้วยค่ะ
ขอขมาอ๋ออภัยให้
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นแต่เป็นอยู่ยี่สิบสี่นาที ยี่สิบสี่นาทีครึ่ง โอ้ยอันอย่างนั้นจะไปเป็นนานได้ไงเนาะ มันเหนื่อยตัว เป็นมากไม่ได้อันแบบนั้น ก็โทรมาขอขมาก็เยอะ ไอ้ภาพก่อนเอ็กซ์ไซส์ก็ไม่เคยไปดูเขาว่า เห็นตั้งแต่ตอนเอ็กซ์ไซส์ก็ คิดให้ร้ายจะพึดจะพือ ด่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้นรกไอ้สารพัดแหละไอ้ส้นตีนไอ้ เขาว่างั้น ทีนี้ก็จะขอขมาท่านผมกำลังกราบท่านนะครับตอนนี้เออเอากราบก็กราบวะเนาะ อยู่ทางไหนแล้ววะ เขาว่าจังหวัดโน้นจังหวัดนี้เออก็จังหวัดนั้นๆเออกราบก็กราบ ผมขอขมามากๆนะครับอืมก็ให้ให้อภัยมากๆอะไรว่าอย่างนี้เนาะ แล้วผมได้ดูคลิปท่านหลายอันต่อหลายอันทั้งก่อนและหลังทีนี้ ความจริงแล้วท่านไม่ใช่อย่างนั้นเลยทำไมท่านไปทำอย่างนั้นเอาอันที่ทำอย่างนั้นนะมัน มันมีเหตุผลอยู่นะ อธิบายให้เขาฟังเขาก็เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วก็เลิกกัน ธรรมดาแล้วกวนเด้เข้าใจป่ะ กวน เหมือนเหมือนคนในครอบครัวเดียวกัน เรียกยังไงก็ไม่คุยด้วยเรียกยังไงก็ไม่คุยด้วยนะ กระชากคอให้มาคุยด้วยทีนี้หันปั๊บเลยทีนี้ เลือดขึ้นด้วยแล้วก็คุยได้ด้วย ถ้าไม่ทำให้เลือดขึ้นไม่ยอมคุย อันนี้เลือดขึ้นมามาคุยปั๊บเดียวไปแล้วไปแล้วดิ ไปอีกแล้วจะได้ทำใหม่แล้ว ไม่รู้จะเอามาดไหนต่อไป เอามาดไหนก็ไม่รู้ยังคิดอยู่นะ จะทำยังไงไม่รู้อะมีมีวิธีอยู่หรอกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้ ไม่บอกไว้ก่อนถ้าบอกไว้ก่อนเขาก็จะเป็นแบบว่า อันนี้ไม่ใช่วิธีของมันหรอก คือมันบอกไว้แล้วไม่ตื่นเต้นอะไรอย่างนั้น
แต่รอบนี้คนเรียนเพิ่มขึ้นนะหลวงพ่อดูที่คนมาขอหนังสือนะ เรียนเพิ่มขึ้นกว่ารอบรอบที่แล้ว
อืม
ฮะ
รอบต่อไปนี่ถ้าทำนี่คนจะเร่งเปิดเว็บไซต์ศึกษาหาความรู้มากกว่านี้เขาจะไม่ต้องมาวัดด้วยเพราะเขาไม่ชอบท่า ชอบวิชาแต่ไม่ชอบท่า ใครมาก็ตาม จะต้องทำท่าแบบไม่น่าชอบให้เห็น
บางคนเรียนแล้วมาบอกลุงลุงทำไมหลวงปู่ท่านต้องลงทุนถึงขนาดนั้นเออ
ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ลงทุนมากแค่ยี่สิบสี่นาที
เนี่ยก็ก็ถามผมไง
ชีวิตนี้มีตั้งหลายหมื่นล้านนาที เออลงไปแค่ยี่สิบสี่เอง <laughs> ก็แค่เดียว เรียกให้เขามาหันมาฟังบ้างเพื่อจะได้แก้ไข ถ้าไม่แก้ไขต่อไปก็ หาวิธีส่งเรื่องส่งเป็นคณะ ไปกันเป็นคณะส่งเรื่องส่งเรื่องแล้วให้เซ็นรับรองคืนมาว่าได้รับ หลังจากนั้นหนึ่งเดือนไม่มีปฏิกิริยาอะไรก็เตือน เตือนเข้าไปปั๊บว่าผมฟ้องท่านนะ หากไม่มีปฏิกิริยาอะไรก็ จัดการตามขั้นตอนของกฎหมาย เกิดมาหาเรื่องเหรอ ก็ไม่คิดว่าจะหาแหละ แต่พากันปิด แล้วก็ซ่อนเอาไว้เลยต้องหา